สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Pony Slot อีกเช่นเคยนะเพื่อนวันนี้นะก็มารีวิวเกมนะคะในค่าย PG Slot เหมือนเดิมนะคะ ก็อยู่ที่เกม Lucky Neko นะคะเพื่อนใครนะคะที่สนใจอยากจะลองเล่นแบบ Pony ดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้แล้วกัน ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาชมคลิปของ Pony นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะเพื่อนกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นของ Pony เนาะโอเคนะก็มารีวิวเหมือนเดิมนะคะ ได้หรือเสียก็ไม่ซีเรียสนะ ขอแค่มารีวิวให้ดูนะคะ ก็เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำเดี๋ยวเรานะคะจะกดเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะเพื่อนจะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเราปรับ bet ก่อนนะเพื่อน bet สี่บาทนะเพื่อนมาดูที่สามขีดนะเพื่อดูตารางการจ่ายเงินรางวัลนะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์ scatter นะ แล้วก็สัญลักษณ์ตัว Y แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆ ตามภาพเลย เห็นว่ามันแจกดีนะก็เลยจะมาลองเล่นดู scatter สี่ตัวนะถึงจะเข้า free game ได้ บอกเลยว่าเกมนี้มีซื้อ free spin ได้นะลายเดิมพันของเกมนี้นะคะ จากซ้ายไปขวาเท่านั้นนะ มาเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ปรับ bet สักแปดบาทแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าเล่นอย่างเงี้ยมันจะรอดไหม ปรับเป็นเทอร์โบ เล่น auto สักห้าสิบแล้วกันเพื่อนมา รอดเปล่า เออ ดอกแรกก็มาเลยนะเพื่อนเจ็ดบาท สวย เออเก้าบาท อืมชูชีไม่ลงนะ แจกไหมอ่ะ ถ้ามันไม่แจกข้างนอกเราไปลุ้นข้างในได้ คือซื้อ free spin สามร้อย bet สี่บาทนะ ซื้อไปได้เลย เคลงดิ โอ้สิบมันมาแทน เคมันไม่ลง เออ ก็ได้ A อยู่นะ สวยเพื่อน เออ อืม ลองเล่นแบบนี้ดูเพื่อนอาจจะแจกก็ได้นะ อืม แจกไหมเอ่ย แจกไหมเพื่อน อืม ไหนว่าเกมนี้มันพอจะแจกได้ มันแจกยากชิบหายเลย โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราปรับ bet ซื้อ free spin ดีกว่า ไม่ไหวอะ ลองดูนะคะ scatter สี่นะ อืม มา ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โพนี่ด้วยนะคะ อยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครดูได้เลย มาลองเล่นดูนะ บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆได้เล่นอาจจะติดใจก็ได้นะ แต่โพนี่มาเล่นเกมนี้มาแจกหรือเปล่าไม่รู้อะ เห็นเขาว่าแจกดี ทำไมมันเกลือจังวะ ได้แต่ตัวคูณอะ เอามาทำไมอะไม่แจกอะ อือหือ เออ มา ชูชิ สวย มา อือหือเพื่อนเสียดายเหมือนกัน ดอกนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดบาท โอ้ เพลียว่ะ เหนื่อยกับเกมนะ โอ้ย ยังไง เออ อืมพันสอง อือหือ ให้มันได้อย่างงี้เพื่อน โอ้โห พลิกเฉย กำไรมันแล้วนะเพื่อน โอ้โห สุดว่ะ mega win นานเพื่อน โอ้โห นึกว่าจะไม่แจกนะเนี่ย ก็เห็นว่ามันคือทรงเกลือๆเนาะ ปื๊ด super mega win วัสนวะโอ้ยสะอ้อนคัก อีกสอง free spin นะจ๊ะ อันนี้ดอก ดอกที่สามปะ สามสุดท้าย เออ ได้มาพันสี่เพื่อนพันสี่ ทุนห้าร้อยปื๊ด ได้อีกเปล่า โอ้โห เอไหม อือหือ ก็ยังได้ เอ อยู่ต่อเนื่องเพื่อน เออ มาดิ อือหือ บอกแล้วเพื่อน เห็นว่าแจกดีนะ ก็แจกดีจริงนะเพื่อน ใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะลองเล่นแบบโพนี่ดูก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครเลย บอกเลยว่ามันจะแตกงามๆแบบนี้แหละ เออ อาจจะลอง ต้องลองอ่ะ เออ ไม่ต้องอาจจะลองอ่ะ ต้องลองเลย ดอกสุดท้ายว่าไง โอ้โห ยังแจกต่อเนื่องเพื่อน ให้มันได้จังซีนะ อืม ยังไง เออ ชุชิ เออ สิบมาว่ะ ยังยังยัง โอ้โห ยังแจกต่อเนื่อง โอ้โห เพื่อน เออ ถึง สองพันไหม โอ้โห ไม่ถึงนะ โอ้โห เพื่อน แจกดีงาม ซื้อสามร้อยจ้า ซื้อสามนะคะ แจกมาพันหกบาท ใช่ พันหกสิบสองบาท คุ้มอยู่ โอ้โห เพื่อนนึกว่าจะไม่แจกนะเนี่ย super mega win นะสองร้อยยี่สิบหกบาท ก็คุ้มแหละ ก็พึงพอใจกับกำไรที่ล่าที่ได้ เออ ซื้อดอกเดียว โอเคเพื่อน ก็ได้กำไรเรียบร้อยนะคะ ใครนะที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมแบบโพนี่ดูนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้แล้วก็แล้วกันนะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อน วันนี้นะคะโพนี่ก็ขอตัวไปกดถอนเงินออกก่อนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะเพื่อนก็ขอตัวลาเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย